สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเจ้า zoom gfx สาม นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกความลับอย่างหนึ่งให้ฟังนะครับ ก็คือตั้งแต่หัดเล่นกีตาร์มาเอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์รุ่นแรกในชีวิตผมที่เคยได้สัมผัสนะครับ อ่าฉะนั้นแล้วนะครับเสียงต่างๆที่เราได้ยินทุกๆวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่บางทีโทนต่างๆอาจจะมาจากเสียงตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูครับว่าผมปรับให้กับลูกค้านั้นมีเสียงอะไรบ้าง แล้วก็เนื้อเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยชอบแล้วก็ถูกใจมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์ ตัวแรกในชีวิตรุ่นแรกในชีวิตที่เอาไว้ใช้เล่นออกงานสมัยหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับอ่ะมาฟังเสียงเริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เสียง clean เลยนะครับ โอ้โห เนื้อเสียงก็คุ้นๆหูเหมือนเดิมเลยนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียง clean ที่สองกันเลยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เรื่องของโทนเสียงเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่สองนะครับสำหรับเสียง clean ผมก็ปรับเอาไว้สองโหมดนะครับ ก็เลือกใช้กันดูได้เลยนะครับ แล้วก็เสียงต่อมาก็จะเป็นเสียงคอรัสนะครับ อ่าหวานฉ่ำเลยเนาะอ่าเดี๋ยวก็เสียงต่อมาก็จะเป็นเสียง phaser นะครับ นี่คือต้นตำรับ phaser ที่ผมเคยปรับเป็นตัวแรกในชีวิตนะครับ เรามาฟัง sound กันครับพี่น้อง โอ้โหนะครับก็เป็นเอกลักษณ์สไตล์ซูมเลยนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดที่มันเร็วขึ้นนะครับ นะครับก็จะเป็นการใช้งานหลักนะครับเอาไว้สำหรับแฮ สำหรับเล่นหมอลำเล่นรถแฮได้สบายๆเลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ซูมตัวเนี้ย มือหนึ่งไม่มีแล้วนะผมว่าทุกวันเนี้ยนะครับหามือสองก็แทบจะยากแล้วนะครับสภาพดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงต่อไปกันเลยนะครับก็คือเสียง overdrive นะครับเสียงแตกอ่อนบานเฮานี่แหละ นะครับแล้วก็ผสมคอรัสนะครับ โอเคครับแล้วก็เสียงต่อมาก็จะเป็นเสียง power chord นะครับ แล้วก็เสียงแตะโซโล่นะครับ โอเค <laughs> มันมือครับ มันมือไปหน่อยนะครับ อ่ะ สรรพคุณง่ายๆนะครับ ตัวนี้ราคามือสองผมว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับ ในการใช้งานเนาะสำหรับสายแฮนะครับ มือพิณนะครับ มือพิณใช้งานได้ตอบโจทย์ หวานชัดเจนช่ำนะครับสำหรับเอาไปเล่นแฮมือพิณเท่านี้ผมว่าเป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่น่าเอาไปเล่นเหมือนกันครับ เป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่สามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะเสียง phaser ครับ ผมอยากให้ลองสัมผัสเบิ่งเสียง phaser จริงๆแล้วมันมีหลายโหมดมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมปรับไปแค่โหมดเดียวนะ ก็คือโหมดที่ผมชอบ เนี่ยมันจะมีโหมดอีกโหมดอื่นๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ฟังดู เนี่ยเนี่ย อันนี้โหมดที่หนึ่ง อันนี้โหมดที่สองที่ผมปรับก็จะเป็นโหมดนี้ แล้วก็โหมดที่สาม เห็นไหม เสียงมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็โหมดที่สี่นะครับ เนาะ จริงๆแล้วมันมีอยู่สี่โหมดครับ แต่ว่าผมก็จะปรับไปให้เฉพาะโหมดที่ผมชอบเนาะ เราสามารถไปเปลี่ยนแปลงเองเพิ่มเติมได้นะครับ โดยที่ใช้โครงสร้างเดิมของผมนี่แหละ เนาะ ก็เปลี่ยนง่ายๆเลยครับ แค่ไปกดตรง modulation ตรงเนี้ยนะครับ กดตรงนี้แล้วก็เลือกไปตัวเนี้ยตัวแรก แล้วก็หมุนหาเลยครับ เนี่ยหมุนหาเลย อันนี้เป็นโหมดที่สอง หมุนหาเลยครับ อ่า อันนี้คือการใช้งานเสียง phaser นะครับ เราสามารถเอาไปปรับเองเพิ่มเติมได้ง่ายๆครับ เป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่ปรับง่ายครับ ฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ก็ใครที่ไม่มีพื้นฐานการปรับก็สามารถที่จะส่งเครื่องเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับพูดมายาวนานเลยนะ อาจารย์ครับ อาจารย์คิดค่าปรับจักบาทครับ ราคาตัวนี้นะครับ preset อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมค่าส่งเครื่องกลับนะครับ ถูกใช้งานง่าย สั้นๆแค่นี้เลยครับตัวนี้นะครับ ถูกใช้งานง่ายนะครับ โดยเฉพาะการเอาไปใช้งานแห่เนี่ยผมแนะนำเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ใช้ถ่านนะครับสำหรับเอาไปใส่รถแห่รถอย่างบ้านๆเฮานี่แหละ แห่พิณบ้านๆเฮานี่ ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวเนี้ยไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์ครับ เพราะมันใส่ถ่านได้นะครับ ป้องกันไฟกระชากไฟอะไรนะครับ ประหยัดงบลงไปได้เยอะเลยเนาะ เอาเป็นว่าตัวเนี้ยสั้นๆครับ ถูกดีใช้งานง่ายนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่า preset <laughs> ส่วนเครื่องเราไปหาซื้อเองนะ ผมไม่รู้นะว่าที่ไหนขายบ้างนะตอนเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าที่ส่งมาก็ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะ ไม่รวนไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ Zoom gfx สาม นะครับ เป็นตัวแรกในชีวิตของผมที่เคยเล่นเอฟเฟกต์ multi มา ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ